วันนี้มาพบกับวุฒินะครับ เซลล์จาก Audi Thailand สาขาเพชรบุรีตัดใหม่ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นโรงแรมแลนคาสเตอร์ หากว่าลูกค้านะครับเดินทางมาจากตรงคลองตันนะครับ ก็จะมุ่งหน้าสู่แยกอโศกนะครับ โชว์รูมอยู่ฝั่งซ้ายมือ หรือถ้าหากว่ามาจากฝั่งตรงข้ามนะครับ อยากมาจากทางประตูน้ำนะครับ ลูกค้าก็มานะครับเส้นฝั่งตรงข้ามตรงนี้นะครับ แล้วก็กลับรถ เจอโชว์รูมเราอยู่ทางซ้ายมือ โชว์รูมเราจะเจอตึกไทยซัมมิตครับ แล้วก็ก่อนถึงตึกโชว์รูมเราก็จะเป็นตึกไทยซัมมิตแล้วก็จะเจอโชว์รูม Audi สาขาถนนเพชรบุรีตัดใหม่ครับ Audi เพชรบุรีตัดใหม่มีรถอะไรมาให้ชมนะครับ ในตู้กระจกนี้คันนี้ก็เป็น e-tron GT สีแดงแรงฤทธิ์นะครับ ส่วนคันข้างหลังนี้จะเป็น TTRS ตัวแรงของเรา ด้านหลังอีกคันหนึ่งจะเป็น RS5 Coupe Quattro คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นพิเศษนะครับ ซึ่งคันนี้ต้องบอกว่าวิ่งได้สูงสุด 290 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่จอดรถนะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ service ติดต่อ Maintenance หรือเข้ามาดูรถใหม่ นี่คือพื้นที่ส่วนของด้านหน้าครับ ต่อไปเราเข้าไปชมในส่วนของพื้นที่โชว์รูมครับนี่ครับนี่คือพื้นที่ของโชว์รูมสำหรับลูกค้าที่นำรถเข้ามาศูนย์บริการ service จะเป็นจุดนะครับ นั่งพักผ่อนดูรถสวยๆ มีเพลงเพราะๆให้ฟังนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ service สำหรับบริการลูกค้านะครับนี้พื้นที่โชว์รูมจอดโชว์รถใหม่ของเราก็จะมีทั้ง Q3 Sportback TTRS Coupe Quattro RS4 Avant สายซิ่ง เป็นรถแวนที่ดูดุดันและเป็นได้ทั้งรถครอบครัวและอเนกประสงค์ในเวลาเดียวกัน A440 คันนี้ต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดเพราะว่าราคาเพียง 2,699,000 บาท แต่ดูสิครับว่าได้รถประกอบจากเยอรมันทั้งคัน แถมข้างในยังเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลและมาพร้อมกับในส่วนของชุดแต่งที่ตัดด้วยชุดแต่ง S-Line Black Edition คันต่อไปจะเป็น A5 Coupe Quattro คันนี้สีเทา Chronos Grey เครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตร 249 แรงม้า ขับเคลื่อน 4 ล้อ เบาะภายในแบบ Bucket Seat เบาะหนังแท้ลาย Nappa ลาย Diamond Cut แป้นเบรกแบบสปอร์ต เครื่องเสียง B&O มาพร้อมหลังคาสรูฟสวยๆเลยครับ คันต่อไปไม่พูดถึงไม่ได้ครับ สีแดง คันนี้ Q8 Sportback e-tron สุดหล่อของเรา เป็นรถที่ทันสมัยของ Audi นะตอนนี้เลย เพราะว่าเป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับ ซึ่งภายในนะครับ มีทั้งหน้าจอนะครับแบบดิจิตอล หน้าจอตรงกลาง AMI Touchscreen หน้าจอปรับแอร์ ปรับอุณหภูมิด้านล่าง เกียร์แบบอัตโนมัติ และพร้อมกับหลังคา เบาะนั่งมาพร้อมกับลาย Diamond Cut เครื่องเสียง B&O มีไฟส่องสว่างใต้พื้น พร้อมกับประตูแบบ Soft Close คันนี้ Q5 55 เป็นรถ Plug-in ของ Audi คันหนึ่ง ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เบนซินที่ใช้พลังงานไฟฟ้าได้ ภายในออกแบบดีไซน์ที่ดูความเป็นพรีเมียม มาตรวัดแบบดิจิตอล หน้าจอ AMI Touchscreen มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ เครื่องเสียง B&O หน้าตาภายหน้าเป็นแบบไหน มาดูกันเลยครับ นี่เลย ต่อไป Q3 Sportback
Questa mattina mi
คันนี้ก็เป็นรถที่ยอดนิยมของ Audi อีกรุ่นหนึ่งนะฮะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย ให้ความเป็นสปอร์ต และเป็น Compact SUV สามารถใช้งานในเมืองได้อย่างคล่องแคล่ว ต้องบอกว่าคันนี้คือ Q3 Sportback 40 TFSI Quattro S Line Black Edition ชื่อรุ่นยาวมาก แต่บอกเลยว่า ขับสนุกและคุ้มค่าแน่นอน เพราะว่าคันนี้มาพร้อมกับระบบเคลื่อน 4 ล้อ Quattro ของ Audi ภายในเป็นแบบไหนกันเรามาดูกันครับ
هي اللي بقلبي أنا بحبها كتير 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 كتير، كنت رقصها خلي شايفها من الغيرة قلبه مجنون يصير.
นี่คือภายในนะครับ หน้าจอจะเป็นหน้าจอดิจิตอล หน้าจอไมค์ทัชสกรีน แล้วก็เป็นแอร์แยกอิสระซ้ายขวา เกียร์อัตโนมัติ พร้อมเบรกมือไฟฟ้า ส่วนด้านหลัง แอร์แถวที่ 2 เบาะนั่งขนาดใหญ่ ในรูปทรงที่เป็นสปอร์ตแบ็คมาพร้อมกับล้อแม็ก ขอบ 20 นิ้ว ราคาเพียง
Stamattina mi sono svegliato,
3,99,000 บาทเท่านั้นครับ
ciao, ciao,
ที่ Audi สาขาถนนเพชรบุรีตัดใหม่เรามีช่อง service ที่ครบครัน มากกว่า 10 ช่องครับ มุมกาแฟอร่อยๆจาก Audi ครับ ห้องส่งมอบสวยๆ
شو كنت اخدها
ของสาขาเพชรบุรีตัดใหม่ครับ
روح وكزدرها، أنا وياها بالسيارة نزمر بيب بيب بيب، نعلي الموسيقى ضحكة بريئة نجن ونعمل كل شي غريب.
ลูกค้าเปิด Google Map และสามารถ search คำว่าโชว์รูม Audi ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ จะเจอโชว์รูมเราหน้าตาประมาณนี้เลยครับ แล้วพบกันที่โชว์รูม Audi ครับ